แม่เพิ่งได้หาชิปนึงก็สิเอาจักชั่วโมงหนึงคือว่า มันล่มตั้งแต่สี่นาทีเอ่อสี่สิบกว่านาทีฮะ
เจ็ดแต้มเดียวเลย
ยังละเจ็ดเจ็ด
ห้าศูนย์สาม
เอาถาดมาเลยเธอ ถาดมาให้ฉันนะ ฉันจะเทเห็ดลงไทย
โอ้ยหามึงเอ้ยสิ ทีนี้นี่เขามาหาอยู่หมอเจ้าบ่ได้คุย
โอ้ยไปเก็บเห็ดเผิงมาเดี๋ยวนี้
อ่าที่จริงเหรอ
โอ้ยความสามารถหลายตัวข่อย
จ้าจ้า
เผิงหวาน
ขัน
เพิ่งคม
เผิงหวาน
หวานหวาน
เออถ้ากินน้ำข่อยนี่เจ้าเดี๋ยวกำลังแกงอยู่
ลูกไปเอาไปในห้องนอนแล้วไป
กำลังกำลังล้างล้างมาดึงขึ้นจากน้ำซื่อ
นี่ล้างเราหมดนี่
บ่ล้างเทียเดียวบ่ยุยุ
ไม่เก็บใส่
น้ำมูนี่ละ
เขาบอกบอกดอกมึงแขก เห็นว่าจันพัดโดนพอออกมา สั่งใส่หล่นเหล้าก่อน
ถ้ากินน้ำข่อยรดนะ
เที่ยวไปสั่งน้ำเหล้าเทละร้อย ล้างให้ความดิ
อ้าววันนี้จะแกงเห็ดอีกแล้วครับ อีกแก้วครับ บาดนี้ก็สิตำบักหุ่งอีกแล้วครับวันนี้ มีบวบมาพร้อมพี่น้องมีตำบักหุ่งมีบวบมี อ่า มะนาวมีมะเขือเทศนะคะ เราจะเตรียมตัว แกงเห็ดอีกแล้วคุณ คุณผู้คันผู้มักคันยะนางสะดอกว่าเอิ้นหมู่มาบ่แม่นหยังดอกเจ้าของบ่มักคันยะนาง <laughs> เว้าเรื่องคันยะนางนี่สุดเมี่ยงทางนี้ทางบ่มักคันยะนางแต่ว่าไปเก็บเห็ดบ่ค้านเด้พี่น้องแต่ว่ายะนางนี่ค้านค้านโอ้ซื่อซี่แหละ บ่มัก บ่มักคันยะนาง
โอ้โหแกง
ไม่เอาท่านี่ล่ะเอาท่าใดก็เอาเบิดล่ะเอาหานาทีนึง
ดวงควันบ่ว่า
เอาเบิดซุแนว นี่สิเอาคลิปมาให้พี่น้องเบิ่งเนาะ นี่ผู้หนึงก็สิยำบักหุ่งก็เลยว่าสิไล่ล่ะย้านหมู่บ่เว้ากันบ่แซ่บบ่นัวเลยบ่ไล่ดอก หาเทื่ออยากมีคำเว้าที่เอ่อ จักแซ่บอยากนัวแหน่ก็เลยเอาเดี๋ยวถ่ายวิดีโอเอาดอก <laughs> นั่นเหียแตกแล้วไข่ไล่เหรออีหล่ะ อืมเศร้าแล้วบัดนี้ยาไล่
หนูไข้สูง
อุ้ยไข่สูงเท่าใดล่ะลูก
สามสิบแปดกับสามสิบเก้าว่า
บ่
หาหมอยังบ่เศร้า
โอ้ย
คลินิกเลย
ในร้านหมอเตย
บ่ อุ้ยลูกหมอที่สัน
โอ้ยกินหอดหมอกินหอดหมอเด็กไข่ยำนัน
อุ้ยเป็นลูกหมอ มันแม่นหยังดอกเขาไม่ได้กินอะไรเพราะอันนั้นอินดี้อินดี้อินดี้
หยิบเสียล่างสวยล่างตาม
อินดี้มันเป็นไอ้นั้นไงลูกมันเป็นน้ำตาลไม่อยากให้กินเยอะมันจะผิดไข้กินจะคำ
ถีบอยู่ว่ะ
เออเพราะมันจะเป็นไข้นะลูกอันนี้นะ
จับบ่ได้กินหมด
ขากล้องมันสั่นเออมันมันเบา
หวาน
นั่นแหละที่เฮาต้องเอาขาใหญ่เพราะว่าเฮาย่านมันโงยความหมายนั่น ก็สิเอาอันจังซั่นนั่นย่านมันโงย
โอ้ยสิแบกไปจังไหนเนาะขึ้น ยำตอนบางๆตำแซ่บๆ
เออตอนน้อยๆซอยบางๆให้ฉันกินแซ่บๆแหน่
อุ้ย
ฉันน่ะไปซื้อร้านค้าฉันมื้อวานแม่ใหญ่นั่นเฮ็ดตอนใหญ่เสียเงินถิ้มซื่อๆ
เนาะตอนโอ้โหโอเคเลยเออ
อุ้ย
ก็เลยสิไปกิน
ก็แซ่บอยู่ดอกว่าความหมายแต่ว่าเออ
ก็เลยไปกินอั่นตำอั่นบักจัน
พูดถึงว่าจะพูดตามภาษาแม่ค้าขายท่านยุบ
มันได้ได้หลายเข้าใจอยู่แต่ว่าฉันน่ะบ่ชอบฉันบ่เอาเด้อมันบ่
มันยอกมันยุบเขาเจ้าขายบ่ได้ คันตอนใหญ่ๆคือมันได้หลาย
บ่มัน
มีความแซ่บ
เขาเจ้า
ตอนตอนยาว
ไปซื้อไอ้น้อยนั่นน่ะถูกใจตอนมันฝานน้อยงามๆซอยๆโอ๊ยประทับใจ
แม่จ๋า
จ้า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 
ฉัน
โทรศัพท์แม่ตกในบ่อย
อืม
ตกใน
นี่ผู้หนึ่งก็ยำบักหุ่งอยู่เด้อพี่น้องนี่แต่ว่าบ่ได้ถ่ายใส่ปานใดดอก
ตกในอ่างใหญ่เหรอ
แวบๆๆๆๆเพราะว่าเรา
อืมอืมอ่างใหญ่
เรายำบักหุ่งเนาะ
เจ้าก็ ฟางฟ้าวๆก็ว่าฟ้าวอยู่ดอกว่าหั่น
ตกใน ตกใน
เขาเจ้า
ยาว
แอ่งใหญ่
เฮ็ดตอนใหญ่ขลุขลีเขาเจ้าก็มันก็จะฟูขึ้นเออ
ก็โทรไปหาฉันอยู่คลินิกอยู่ตัวน่ะ มันก็เลยบอกไม่ได้ไป
ไปฉันก็บ่รู้ดอกว่าอั่นแม่ยายกากับไอ้วินไปนำแต่ว่าฉันก็นั่งยัดกันไปล่ะกับไอ้โซ่เพราะว่าฉันบ่รู้ว่ายายกาไปนำ
เอารถอะไรไปเหรอเมื่อวานนี้
รถนางจูนั่นล่ะ
โอ้โห
ฉันไลฟ์สดอยู่เดะนี่โอ้ฉันถ่ายวิดีโออยู่
จ้าจ้า
โอเคเดี๋ยวจะใช้คำพูดไม่
แม่อันนี้อย่างไร
<laughs>
นี่พ่ออันนี้อย่างไรอ่ะ
อะ
อันไหน
อันนี้อย่างไร
ยางอะไรกางเกงบ่แม่นบ่
เมื่อวานนี่